คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าเครื่องมือของ Microsoft Office Word บน iPhone iPod Touch iPad แล้วก็ Browser มันมีลักษณะเป็นยังไงอยู่ตำแหน่งไหนของแอปพลิเคชันนะครับ มาดูของ iPhone ก่อนนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ iPhone และ iPod Touch หน้าตาเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนที่จะใช้งานเราก็เลือกเมนู New นะครับ มันก็จะมีธีมต่างๆ ให้เราเลือก ผมเลือก Blank นะครับ เพื่อจะได้เห็นเครื่องมือต่างๆ ได้ชัด อันนี้ก็ชื่อไฟล์เห็นไหมครับ Document อันนี้คือเมนูลูกศรย้อนกลับ ถ้าเรายังไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ เราย้อนกลับไปมันจะให้เราเลือกธีมใหม่ แต่ถ้าเราพิมพ์อะไรไปแล้วมันจะให้เราบันทึกนั่นเองนะครับ มาดูเมนูถัดมานะครับ ก็คือมาดูคุณสมบัติของไฟล์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเลือก name นะครับ มันจะให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ แล้วเราจะเก็บไว้ในอะไรนะครับ อย่างเช่นเก็บไว้ในบน Cloud Computing ของ Microsoft นะครับคลิปที่แล้วเราได้ล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ผมได้สอนวิธีล็อกอินเข้าไปแล้วเมนูนี้มันจะขึ้น ส่วนบางคนอาจจะเก็บไว้บนเครื่องก็ได้ หรือจะเก็บไว้ที่ Cloud Computing อื่นนะครับ ของ Dropbox อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเลือกที่ Add a Page นะครับ นั่นเอง เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ ขอแนะนำเครื่องมือมันก่อน อันนี้ก็คือย้อนกลับเป็นเรื่องธรรมดาพิมพ์ๆหรือทำอะไรก็แล้วแต่ย้อนกลับ อันนี้มาดูตัวนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือเมนูเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ ลองแตะเข้าไป คอมพิวเตอร์มันจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ส่วนบน iPhone และ iPod Touch มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหม Home มันก็จะมีเครื่องมือให้เราเลือกเหมือนคอมพิวเตอร์ แล้วก็ Insert ก็แทรกอะไรต่างๆ ตารางรูปภาพเป็นต้น Draw เขียนอะไรก็แล้วแต่ Object ต่างๆ ก็มีเหมือนคอมพิวเตอร์ Layout นะครับ เหมือนกัน จะจัดหน้าต่างๆ ก็ว่ากันที่ตรงนี้ ส่วน View นะครับ ผมอยากให้เราเปิด Ruler เพราะว่าผมจะได้สอนวิธีการจัดแต่งเอกสารเหมือนกับเอกสารอย่างเช่นใครทำพวกวิทยานิพนธ์วิทยานิพนธ์หรือตำราต่างๆ มันต้องใช้ format ใช่ไหมครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนนะครับ เราจะซ่อนเมนูนี้เพื่อกลับมาที่คีย์บอร์ดเราก็แตะที่ลูกศรชี้ลงข้างล่างนี้นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมา ส่วนตัวนี้ก็คือมุมมองนะครับ แบบโทรศัพท์ แบบพิมพ์นะครับ เลือกแตะไปแตะมา แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ส่วนแว่นขยาย ก็จะค้นหาคำต่างๆ ถ้าเราพิมพ์เอกสารเป็นหลายๆหน้านะครับ เราอยากได้คำไหนเราก็พิมพ์พิมพ์คำนั้น แล้วก็ search หาได้เลยนะครับ แตะที่จอว่างหนึ่งทีเพื่อย้อนกลับ นะครับ ส่วนแชร์นี้ก็จะ เป็น ของเวอร์ชัน Windows สามหกห้า นะครับ ก็จะว่ากันในภายหลังนะครับ ค่อนข้างจะใช้ยุ่งยากสำหรับบางคนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เมนูด่วนที่จำเป็นที่เราจะเป็นต้องได้ใช้นะครับ เท่านั้นเอง ส่วนจุดสามจุดตรงนี้ก็คือ เมนูเหมือนกับตัว A ตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับโอ้ผมไปหลงไปกด ผมหลงไปแตะแท็บ ลบแท็บออกก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ครับคลิกแตะแล้วก็ลากลงเห็นไหมครับ นั่นเอง เดี๋ยวค่อยสอนให้ในคลิปถัดไป โอเค ซ่อน คีย์บอร์ดเพื่อดู zoom out zoom in นะครับ นะครับ เหมือนเดิม แตะหนึ่งครั้งคีย์บอร์ดขึ้นมาให้พิมพ์งานต่อ มี cursor เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นพวก iPhone หก เอส ขึ้นไป cursor มันก็จะมี cursor ก็คือแตะคีย์บอร์ดก็ลากไปมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพวก หก เอส ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคละ นี่คือเมนูคร่าวๆก่อนที่เราจะไปใช้งานจริง ไปดูของ iPad กันครับ สำหรับ iPad นะครับก็แตะ New เหมือนกันนะครับ ก็จะมีธีมให้เราเลือกเลือก Blank Document เอกสารว่างเปล่า ของ iPad มันก็จะสะดวกนะครับ ก็คือมันก็จะมีเมนูต่างๆ เหมือนกับอะไรครับ คอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่มันไม่เป็นรูปใหญ่ๆ เหมือนบนคอมพิวเตอร์นั่นเอง ทุกอย่างก็ใช้งานเหมือน กัน แต่ก็จะสะดวกตรงที่อะไรครับ เครื่องมือมันเห็นได้ชัดอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นเองเห็นไหมครับ ก็มีมุมมองย้อนกลับไปเลือกธีม ว่าจะ บันทึกไว้ตรงไหนเมนูนี้ใช่ไหมครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ นะนี่ชื่อไฟล์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ เราไปดูของ Microsoft Office บน Browser กันครับ มาดู Microsoft Word บน Browser กันนะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้ล็อกอินด้วย hotmail dot com นะครับ พอล็อกอินเข้าไปแล้วมันก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือก Microsoft Word นะครับ มันก็จะมีธีมนะครับต่างๆให้เราเลือก เราก็เลือก เอกสารใหม่นะครับ ที่เป็นว่างเปล่าดูนะครับ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่คือชื่อไฟล์นะครับ นี่คือชื่อไฟล์ นี่คือชื่อไฟล์ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็จะแตกต่างของ iPad แล้วก็ iPhone กันนะครับ เมนูต่างๆก็จะเหมือนกับอะไรครับ อยู่บนคอมพิวเตอร์เลยเห็นไหมครับ กดเมนูไฟล์ไปเมื่อสักครู่นี้กด Escape นะครับ เพื่อออกไปก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปในการใช้ Microsoft Office นะครับ บนโลกใบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาใช้บน iPhone นะครับ ฝึกใช้บน iPhone ให้มันจริงจัง หรือใครจะใช้บน iPad ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ